ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า นี่ขอเสนอตอนเมื่อคุณครูฮีโร่บาร์มีภารกิจกับมิสเตอร์บีทมิสเตอร์มีทมิสเตอร์มีทถูกแล้ว ไปดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แกล้งพิกแมนดีกว่า
เอ๊ะ อะไรมันเนี่ย เอ้ย แก อือกินไปได้ยังไงอะพิกแมนอือ
โอ้ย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 
โอ้คุณครูครับ ถ้าโจทย์จะยากขนาดนี้นะครับ ผมไม่อยากทำหรอกครับก๊อกก๊อกก๊อกอ้าวใครมาเอานี่ตำรวจบ้านหรือเปล่าเนี่ย เอ้ามาทำอะไรอะครับ สวัสดีครับ ผมมีสารมาให้ครับ คุณต้องไปพบมิสเตอร์บีนครับ คืนนี้ครับที่บ้าน โอเค ทำไมต้องเรียกฉันพบด้วยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ เอาละนักเรียนทุกคนวันนี้ cancel class นะ กลับบ้านได้
ว้าว ดีใจครับ ผมจะได้ไปเล่นเกมครับยาฉันก็จะได้ไปเล่นเกมฮ่า
ฉันจะไปดูซีรีส์ และฉันก็จะไปกินของอร่อย เลยว่าครอบครัวของครูฮีโร่บายจะรอดจากมิสเตอร์มีทหรือเปล่านะ มันเป็นข้อสงสัยอยู่ที่ว่ามิสเตอร์มีทจะเรียกครอบครัวนี้ไปทำอะไร ณ เวลาเที่ยงคืนตรงที่บ้านมิสเตอร์มีทจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยจ้า
ง ก็คิดว่ามีคนมาซะอีกไม่มาตามนัดหรอเนี่ยโดนแน่
คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ เราจะมาทำอะไรที่บ้านมิสเตอร์มีทครับ อ๋อพ่อก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราจะมาทำอะไรกัน แต่เราต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้นะลูก ครับผมแต่มันน่ากลัวชะมัดเลยนะครับ ทุกคนอยู่ในความสงบนะ อืม ไปทางไหนก่อนดี เดี๋ยวฉันจะขอไปทางนี้นะคะ อืม ฉันต้องเดินระวังระวังเลยอะ เอ๊ะ นั่นมันเสียงมิสเตอร์มีทอ้อยนั่นมันมิสเตอร์มีทนี่นานอนอยู่ ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ฉันขอหลบก่อนละกัน
อ่ามีคนเข้ามาในบ้านฉัน หรือว่าจะเป็นพวกครอบครัวฮีโร่บาย ฉันต้องไปดูซะหน่อยแล้ว
เฮ้ยมิสเตอร์มีทจะทำอะไรฉันไหมเนี่ย
ทำไมเสียงมันอยู่แถวๆนี้นะเข้ามาทำอะไรเนี่ย
ก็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 คุณให้มานี่ ฮีโร่บายช่วยน้องด้วยน้องโดนมิสเตอร์มีทไล่ล่าแล้ว แม่ครับ แม่ครับ แม่โดนไล่อะครับ พ่อ พ่ออยู่ไหนมาช่วยแม่หน่อยครับ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ฉันกินกล้วยไว้ในกระเป๋านี่นา เอาเปลือกกล้วยนี่แหละ วางไว้ที่พื้นเลยแล้วกันให้มิสเตอร์มีทเหยียบแล้วก็ล้มไปเลย อ้าว แผนฉันได้ผล
<laughs>
สมน้ำหน้า
อันนี้เจ้าเด็กแสบต้องโดนเนื้ออภิฆาตของฉัน
อ้าว
คิดว่าแกจะรอดชีวิตออกไปจากบ้านหลังนี้เหรอ
โอ้แม่ครับแม่ครับช่วยผมด้วยครับ ผมกลัวครับ คนเป็นกำลังใจให้ลูกฮีโร่บายด้วยเขาจะรอดไหมเนี่ย
อ่านายไม่รอดแน่แน่
นี่อย่ามาทำอะไรลูกฉันนะถ้าจะทำก็ทำฉันแทนออกไป เนี่ยนะทุกคนความเป็นพ่อคนอะในความรักลูกอะเนาะอืมครอบครัวนี้อบอุ่นมากเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปละบ๊ายบาย
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.